ในบรรดานักการเมืองยุคปัจจุบันมีคุณหมอโลดแล่นในสนามการเมืองหลายคน ทั้งในบทบาทสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร หรือจะเป็นนักเคลื่อนไหวทางการเมือง แต่มีอยู่3คนที่โดดเด่นในระดับได้รับเลือกเป็นหัวหน้าพรรคการเมือง ซึ่งย่อมหมายถึงการอาจได้เป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีคนต่อไปอีกด้วย คนแรกคือนายแพทย์ชลน่าน ศรีแก้ว สส.จังหวัดน่านเขต 2 ที่เพิ่งได้รับเลือกเป็นหัวหน้าพรรคเพื่อไทยคนใหม่โดยหมอชลน่านอายุ 60 ปี เป็นคนอำเภอเวียงสาจังหวัดน่าน จบหมอจากศิริราชพยาบาลมหาวิทยาลัยมหิดล ปี 2529 และปริญญาโทรัฐประศาสนศาสตร์มหาบัณฑิตจากนิด้า ในอดีตเคยเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุข ในรัฐบาลนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตร และสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร 5 สมัย และสื่อมวลชนเคยยกย่องให้เป็นดาวสภาประจำปี 2552 ซึ่งหมอชลน่านเป็นคนอ่อนน้อมถ่อมตัว เขาให้สัมภาษณ์กับสำนักข่าวอิสราถึงความรู้สึกที่ได้รับเลือกในตำแหน่งหัวหน้าพรรคว่า ความจริงมีคนอื่นมีความเหมาะสมกว่าผมเยอะ แต่เขาไม่ได้เป็นสส เมื่อเลือกจากสสเทียบความอาวุโสทางการเมือง ผมอยู่มาตั้งแต่ปี 2544 คาบเกี่ยวระหว่างคนรุ่นเดิมกับคนรุ่นใหม่ ก็เป็นช่วงจังหวะวัยของเรา ส่วนเบื้องหลังการถ่ายทำดันหมอชลน่านนั้น ว่ากันว่าใกล้ชิดกับเจ๊แดง นางเยาวภาวงศ์สวัสดิ์น้องสาวของทักษิณในฐานะแกนนำกลุ่มวังบัวบาน อดีตสสเชียงใหม่ และอดีตประธานสสภาคเหนือพรรคเพื่อไทย รวมไปถึงยังมีความสัมพันธ์ที่ดีกับคุณหญิงพจมานดามาพงศ์อดีตภรรยาของทักษิณอีกด้วย จึงเป็นแรงผลักดันมหาศาลส่งหมอชลน่านขึ้นตำแหน่ง นอกจากนี้ค่ายเพื่อไทยไม่ธรรมดา นอกจากมีคุณหมอเป็นหัวหน้าพรรคแล้ว ยังมีนายแพทย์สุรพงษ์สืบวงลี หรือหมอเลียบ เป็นผู้อำนวยการพรรคอีกด้วย ซึ่งต้องจับตาว่าสองหมอจะหนุนนำให้พรรคเพื่อไทยไปไกลได้แค่ไหน มาต่อที่หมอคนที่สองนายแพทย์วรงค์เดชกิจวิกรมอายุ 60 ปี หัวหน้าพรรคไทยภักดี อดีตสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดพิษณุโลก สังกัดพรรคประชาธิปัตย์มายาวนาน และเคยเป็นแคนดิเดตหัวหน้าค่ายประชาธิปัตย์ แต่พ่ายให้คู่แข่งทำให้ออกมาสร้างดาวของตนเอง โดยหมอวรงค์เป็นคนจังหวัดสุโขทัย จบหมอจากมหาวิทยาลัยเชียงใหม่จบโทสาขารัฐประศาสนศาสตร์จากนิด้าเหมือนกับหมอชลน่าน หมอวรงค์เป็นสสมา3สมัย เคยเป็นรองโฆษกพรรคประชาธิปัตย์และสร้างชื่อเสียงจากการตรวจสอบการทำงานของรัฐบาลยิ่งลักษณ์ชินวัตรในเรื่องนโยบายจำนำข้าว จนนำมาสู่คดีความต่างๆ ซึ่งบทบาทของหมอวรงค์แสดงออกอย่างเด่นชัดว่าอยู่คนละข้างกับม็อบ3นิ้วและพรรคเพื่อไทย พร้อมกันนั้นยังเดินหน้าตรวจสอบประเด็นสาธารณะอย่างต่อเนื่องจนโดนฟ้องร้องหลายคดี เช่นถูกนายธนาธรและพรรคก้าวไกลฟ้องคดีละ 24 ล้านบาท 2 คดีเกือบ 50 ล้านบาท ล่าสุดต่อสู้เรื่องทวงคืนดาวเทียมไทยคม เพิ่งได้รับหมายศาลจากบริษัทกัฟฟ้องร้อง 100 ล้านบาท และหมอคนที่ 3 นายแพทย์ระวีมาชมาดล สสบัญชีรายชื่อและหัวหน้าพรรคพลังธรรมใหม่ อายุ 68 ปี จบแพทยศาสตร์บัณฑิต จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย คนนี้อาจไม่ดังมาก แต่บทบาทที่ผ่านมาก็มีจุดยืนชัดเจน ทั้งค้านแก้ไขมาตรา 112 หรือจะแสดงความเห็นด้วยกับคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญ ต่อคดี 3 แกนนำกลุ่มราษฎร ว่าเข้าข่ายล้มล้างการปกครอง อย่างไรก็ตามทั้ง 3 หมอคนดังเหล่านี้ต่างเสนอตัวเล่นการเมืองเพื่อรับใช้ประชาชน แต่สุดท้ายแล้วขึ้นอยู่กับว่าใครจะถูกเลือกให้เข้ามารักษาประเทศในอนาคตต่อไป